สวัสดีค่ะ อันแม่บ้านfinland นะคะ วันนี้จะพาทำหน้ากากผ้าง่ายๆนะคะ ใช้ในครัวเรือนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ เริ่มจากเรามาวาดแบบกันก่อนนะคะ ความสูงความกว้าง สิบห้า เซนติเมตร ความสูง สิบหก เซนติเมตรนะคะ เมื่อเราได้ขนาดวัดความกว้างและความสูงแล้ว เราก็มาเริ่มต้น จุดตามที่เขียนไว้เลยนะคะ เริ่มจากด้านขวามือด้านบนนะคะ สาม เซนติเมตร เจ็ด เซนติเมตร ด้านข้าง สี่จุดห้า เซนติเมตร ด้านขวาข้างล่างนะคะ แล้วถัดไปก็ ห้า เซนติเมตร ด้านข้างซ้ายมือข้างล่าง ข้างบน สาม เซนติเมตร หลังจากนั้นด้านในเพิ่มอีก สอง เซนติเมตร ด้านล่างตรงที่เราจุดไว้เพิ่มอีก สอง เซนติเมตรค่ะ หลังจากนั้นเรามาวาดแบบกันเลยนะคะ หลังจากที่เราจุดครบหมดแล้ว เริ่มจากด้านบน เส้นตรง สอง เซนติเมตร ลากไปเลยค่ะ สอง เซนติเมตร เสร็จแล้วข้างล่าง สอง เซนติเมตร เหมือนกัน ขีดเส้นตรง เริ่มจากด้านบนเฉียงไปจุดด้านบนนะคะ เฉียงไป ไปหาจุดด้านบน เฉียงทางด้านข้างขวามือ ที่วัดไว้ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ จากนั้นก็ด้านล่างขวามือไปจุดที่เราจุดไว้ สี่จุดห้า เซนติเมตร สุดท้ายขึ้นมาด้านข้างนะคะ หลังจากที่เราหา เราหาวัสดุอะไรสักอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจานอะไรก็ได้ที่เป็นกลมๆนิดนึงมาวาดทับด้านขวามือจุดสามเซนติเมตรไปที่จุดเจ็ดเซนติเมตร แล้วคราวนี้ด้านขวามือข้างล่างเหมือนกันค่ะ จุดกึ่งกลางเจ็ดที่เราจุดไว้ตรงเจ็ดเซนติเมตรไปที่ สี่จุดห้า สี่จุดห้า เซนติเมตร ข้างล่างเราเว้าเข้าไปด้านในนะคะ โอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้ว เราก็จะมาตัดตามที่เราวาดไว้ค่ะ ตัดไปตรงส่วนเว้าแล้วก็ด้านโค้ง แล้วก็ หลังที่เราจะตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ และอีกก็อีกชิ้นหนึ่งเราจะตัดตรงสองเซนติเมตรออกสำหรับทำผ้าซับในนะคะ ตรงที่เราวัดไว้สองเซนติเมตรตัดออกนะคะ ก็จะได้เป็นอีกชิ้นหนึ่ง รวมกันทั้งหมดแบบจะมีสองชิ้นนะคะ เริ่มจากผ้าซับในเราจะใช้เป็นผ้าประกบกันสองชิ้น แล้วก็จะมีผ้าลวดลายนะคะ ต่างๆอีกตามที่เราต้องการสีสันผ้าลายที่เราชอบ เราก็วาดไปเลยค่ะ เอาแบบทาบลงไปวาดไปเลยนะคะ ชึบ ชึบ อ่า ลืมบอกไปนะคะว่าผ้าซ้อนกันสองชิ้นนะคะ ถึงจะได้สำหรับหนึ่งชิ้นงานนะคะ เวลาเราเย็บจะเป็น อ่า เรามาวาดกันต่อเลยค่ะโอเค หลังจากนั้นเราก็ตัดค่ะ สำหรับ สีขาวเราจะตัดทั้งหมด สี่ชิ้นนะคะ สี่ชิ้น สำหรับยาวที่เราวาดแบบไว้สำหรับยาวหนึ่ง แล้วก็ สำหรับแผ่นซับอีกหนึ่ง หนึ่งชิ้นเท่ากับสอง สองนะคะ เพราะว่าเราใช้ผ้าซ้อนกันสองชิ้นค่ะ ก็จะได้ออกมาลักษณะอย่างนี้ ยาวหนึ่งคู่สั้นหนึ่งคู่ นะคะ แล้วก็จะมี ผ้าลาย ตามที่เราชอบค่ะ สีสันตามที่เราชอบ เราประกบเอาผ้า หน้าผ้าเข้าไปด้านในนะคะ เราจะเราจะเย็บด้านบน ตรงนี้อาจจะดูหมุนหมุนยากนิดนึง เพราะว่า ถือกล้องด้วยนะคะ แต่ว่า ก็ ตั้งใจทำเต็มที่เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมาคิ้วผ้าค่ะ กลับด้านแล้วเราก็จะคิ้วผ้า คิ้วผ้าเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ สำหรับด้าน นอกของผ้าที่เราคิ้วเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เราก็จะเอาผ้าสีขาวที่เราเย็บไว้เหมือนกันนะคะ สีขาวสองชิ้นเราเย็บแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะคะ ด้านบน แล้วเราก็จะเย็บเก็บเก็บตะเข็บด้านล่างด้วยนะคะ เมื่อกี้ลืมลืมโชว์ให้ดูนะคะ ตะเข็บด้านล่าง เราก็จะได้ชิ้นงานทั้งหมดสามชิ้นนะคะ ที่หลังจากเราเย็บเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราจะนำผ้า สามชิ้นมาประกบเข้าหากันนะคะ เราหันผ้า ด้านในเข้านะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเราจะหันด้านหน้าเข้าประกบกับด้านหน้า ด้านหน้าและด้านหน้าประกบเข้ากันสำหรับผ้าซับนะคะ แล้วก็จะมี อีกชิ้นหนึ่ง เราจะเอาตะเข็บออกด้านนอกนะคะ โอเค ตะเข็บออกด้านนอก แล้วเราก็ประกบกันสามชิ้น เราจะใช้เข็มกัด เป็นตัวยึดงานไว้นะคะ เข็มกัด เพื่อเวลาเราเย็บจะได้ง่ายขึ้น ด้านต่อไปก็เหมือนกันค่ะ เช็คแล้วตะเข็บตรงกันไหม งานออกมาถูกต้องไหม ระวางผ้าถูกต้องไหม เราต้องเช็คด้วยนะคะ ชิ้นล่างกับชิ้นกลางน่าจะหันหน้าเข้าหากันนะคะ แล้วชิ้นบนสุด จะหันตะเข็บออกไปด้านนอกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บผ้า เราก็จะมาเย็บตรง เราจะเย็บอ้อม แล้วก็เราจะเย็บอ้อมผ้าไว้ แล้วก็จะจงไว้ขณะ เราก็จะเหลือไว้นิดนึงสำหรับในการกลับผ้านะคะ เราก็จะเหลือไว้หน่อยนึงสำหรับการกลับผ้า โอเค หลังจากเย็บเสร็จแล้ว เราก็จะทำการ เราก็จะทำการขีบผ้านะตามมุมนะคะ ขีบออกนิดนึงเพื่อในการเวลาเราปีดงานจะได้ออกมาเรียบร้อย ตรงมุมนะคะ ขีบตามมุมแล้วก็ตรง ขีบมุมออกก่อน ขีบมุมออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขีบ ตรงโค้งนะคะ อย่าให้ถึงได้นะคะ อย่าให้ตัดได้ เดี๋ยวได้จะขาด โอเค หลัง หลังจากที่เรา ขีบผ้าแล้ว เราก็จะทำการปิ้นผ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดันมุม ดันมุมผ้า ให้เรียบร้อย ก่อนเราจะลงมือเย็บ อีกรอบ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ว่าตะเข็บเราดึงออกมาสุดหรือยัง เราต้อง เอาผ้าดันผ้ามาให้สุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคิ้วผ้าค่ะ บางคนอาจจะรีดก่อนค่อยคิ้วก็ได้นะคะ รีดก่อนคิ้วจะง่ายที่สุด แต่ว่าสำหรับตรงนี้คือถ้าเราดันผ้าออกมาสุดแล้วก็ ก็จะ ก็ไม่ยากนะคะ ในการเย็บคิ้วผ้า แต่ว่าเราจะใช้วิธีการดึงช่วยนิดนึง เพื่อให้ผ้านั้นออกมาเสมอกันนะคะ เย็บเราเย็บอ้อมเลยค่ะ หลังจากที่เราเย็บใกล้ ตอนนี้ก็จะเป็นการเย็บ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็จะทำการรีด ตรงนี้จะรีดไม่รีดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความ สะดวกนะคะ เพราะว่าเราคิ้วผ้าแล้ว ก็ไม่มีปัญหา แต่ที่รีดคือต้องการให้ผ้ามันเรียบแล้วก็ดูเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมใส่ยาง สำหรับเป็นที่ยึด ติดกับหูของเรานะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เป็นยางสำหรับใส่กางเกง สำหรับเด็ก เล็กๆนะคะ กลมๆ แล้วก็จะมัดธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ มัด ให้แน่นให้อยู่นะคะ ทำเหมือนกันสองชิ้นค่ะ อ่า ทำเหมือนกันสองชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ ด้านข้าง เราใส่ระวาง ยางด้านข้างนะคะแล้วก็พับเข้ามาประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ทำการเย็บติด แต่ระวังอย่าให้โดน ยางนะคะเส้นยางนะคะเพราะว่าเผื่อถ้าเราชำรุดหรืออะไรเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะถอดแล้วก็เปลี่ยนได้เนาะ หลังจากเราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะตอนนี้เราก็ได้หน้ากาก ผ้าสำหรับใส่ป้องกันเชื้อโรค หรือมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะในครอบครัว ขอบคุณค่ะถ้าถูกใจ ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบ